คลิปนี้ผมจะมาลองน้ำอัดลมตัวหนึ่งนะ ผมเห็นมันเพิ่งอัปเดตเข้ามาในแอปเซเว่นนะ ก็เลยจะสั่งมาลองดูว่าเป็นยังไงนะ คิดว่าน่าจะเป็นรสใหม่แหละนะครับ อันนี้เป็นน้ำอัดลมของยี่ห้อชเวปส์นะครับ รสบลูเบอร์รี่เลมอนโซดานะฮะ เป็นแบบน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ zero sugar ซึ่งปกติผมก็เป็นคนที่เวลาจะกินน้ำอัดลมผมก็เลือกแบบ zero sugar อยู่แล้วนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ค่อยสันทัดรสบลูเบอร์รี่สักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็จะลองดูว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นเลย แกะก่อนแล้วกัน บอกเลยว่าแค่แกะฝาออกมานะครับ กลิ่นบลูเบอร์รี่ก็ลอยขึ้นมาแบบชัดมาก แต่มันจะมีความเป็นเลมอนหรือเปล่านะ นี่ก็มาลองดูนะครับ อืม บลูเบอร์รี่ค่อนข้างหนักมากนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีเลมอนปลายๆนะฮะ ส่วนความซ่าเนี่ยนะไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่ามันคือน้ำอัดลมนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ รสชาติความบลูเบอร์รี่นี่เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยก็ว่าได้ ใครที่ชอบรสบลูเบอร์รี่และอยากจะกินแบบซ่าๆก็ลองดูได้ครับชเวปส์บลูเบอร์รี่เลมอนโซดานะครับ zero sugar ส่วนตัวสำหรับผมถือว่าใช้ได้นะ อยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าผมไม่ค่อยสันทัดรสบลูเบอร์รี่สักเท่าไหร่นะ ใครสนใจก็ไปหามาลองได้ครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ สิบหกบาทจบ